ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี แต่หากอยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอแสดงความยินดีกับรายการมุมชีวิต โดยนายสุวิทย์ศรีสุขผู้อำนวยการผลิต รายการมุมชีวิต ที่ได้รับรางวัลประธาน โล่เกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติ จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ ประเภทสื่อที่นำเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก ประจำปี 2554 ณ โรงแรมปรินซ์พาเลซมหานาค กรุงเทพมหานคร
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท MSS Cable TV จำกัดสาขาพิษณุโลกร่วมกับ หนังสือพิมพ์เสียงมหาชน เสนอ
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอับปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลังยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา
สนับสนุนการทำความดีโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก บริษัท 5 ดาวเคมีภัณฑ์จำกัดสาขาพิษณุโลก โทร 055-216-785 ร้านดวงดีศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชา โทร 081-625-4246 ร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ต ซอยจัสแม็ก ถนนสนามบิน โทร 055-210-483
ช่วง คอยความหวัง
ไม่มีมนุษย์คนไหนที่อยากจะเกิดมามีร่างกายที่พิการ ทั้งๆที่แต่ก่อนเคยมีร่างกายที่ปกติดีทำมาหาเลี้ยงชีพตนเองได้แต่เป็นเพราะอุบัติเหตุทำให้มีร่างกายต้องพิการต่อมาภรรยาก็ต้องมาประสบอุบัติเหตุอีกคนทำให้ประกอบอาชีพอะไรไม่ได้จึงต้องตกเป็นภาระให้กับมารดาต้องคอยดูแลทั้งๆที่ตนเองก็ชราภาพมากแล้ว และนี่คือมุมหนึ่งของชีวิต คุณป้ากุหลาบชูมีอายุ 65 ปีพักอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 2/1 หมู่ที่ 1 ตำบลพายชุมพล อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก คุณป้ากุหลาบได้เล่าให้กับทีมงานฟังว่าตนเองพักอาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนี้รวมกัน 4 คน มีลูกชาย ลูกสะใภ้และหลาน มีรายได้หลักจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพียงเดือนละ 600 บาทเท่านั้น แต่ต้องมามีภาระที่จะต้องคอยดูแลลูกชาย คือนายธงชัยชูมี ซึ่งแต่ก่อนเคยประกอบอาชีพเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารต่อมาได้เกิดอุบัติเหตุทำให้ทั้งแขนและขาต้องพิการประกอบอาชีพอะไรไม่ได้มีรายได้จากเบี้ยยังชีพผู้พิการเพียงเดือนละ 500 บาทและต่อมาอีกประมาณ1 ปีเศษภรรยาต้องมาประสบอุบัติเหตุอีกคนและต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านเดินไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ต้องตกเป็นภาระของตนคอยป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดตัวและคอยพลิกตัวให้เพื่อป้องกันเป็นแผลกดทับ มีรายได้จากเบี้ยยังชีพผู้พิการเพียงเดือนละ 500 บาทและมีรายได้จากเพื่อนร่วมงานที่อยู่บริษัทเดียวกันเมตตาสงสารรวบรวมกันมาบริจาคให้ปีละประมาณ 1,000 บาทถึง 2,000 บาท ซึ่งเมื่อนำรายได้ทั้ง 3 คนมารวมกันจะมีรายได้เพียงเดือนละ 1,600 บาทเท่านั้นซึ่งก็ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน และต้องมาดูแลเลี้ยงหลานชายคือนายทิติกรชูมีเป็นบุตรของลูกชายที่พิการและกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยสารพัดช่างปี 1 เพราะจะให้ไปเรียนในโรงเรียนทั่วๆไปตนเองก็ไม่มีปัญญาที่จะส่งเรียนทุกวันนี้ครอบครัวของตนมีความเป็นอยู่ที่ลำบากมากจึงวอนขอความเมตตาผ่านมาทางรายการมุมชีวิต เพื่อเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ถึงผู้ที่ใจบุญใจกุศลชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเข้ามาให้การช่วยเหลือครอบครัวของตนอย่างน้อยก็ทำให้ครอบครัวของตนมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับชีวิตต่อไป
คุณป้าอยู่กันกี่คนคะที่บ้านหลังนี้อะคะ
อยู่กันสี่คนค่ะ
สี่คนเป็นมากี่ปีแล้วคะคุณป้า
ลูกชายเอง10 ปีกว่าแล้วค่ะ
10 ปีเป็นมาพร้อมกันเลยหรือเปล่าคะกับลูกสะใภ้
คนละ
คนละหนกันเหรอคะ
หนค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะมีฉันก็ดูแลคนเดียวค่ะดูแลคน
คุณป้าดูแลอยู่คนเดียว
ค่ะ ก็อยากจะให้มีคนมาดูแลช่วยเหลือ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็หากินไม่ได้เราก็แย่เหมือนกัน
ส่วนทางด้านของนายรังสรรค์อ่วมแจ้ง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลพายชุมพลได้เล่าว่า รู้สึกสงสารครอบครัวนี้มาก ต้องมาประสบอุบัติเหตุทั้งสองคน ที่สงสารมากไปกว่านี้ก็คือคุณป้ากุหลาบ ซึ่งก็ชราภาพมากแล้ว แต่ต้องมาดูแลเลี้ยงลูกชาย ลูกสะใภ้ที่พิการอีก และยังต้องมาดูแลเลี้ยงหลานอีกคน ซึ่งก็กำลังเรียนหนังสือ ตนเองก็ได้เข้ามาดูแลให้การช่วยเหลือบ้าง และก็เข้ามาเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจกันในฐานะเป็นลูกบ้านของตน
แม่สามีเนี่ยดูแลอยู่ โดยมีรายได้จากเงินค่าตอบแทนรายเดือนคือเงินผู้สูงอายุ แล้วเงินผู้พิการทั้งสองรายเนี่ยก็ มันก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็พอเลี้ยงดูตัวเองไปได้ ขาดเหลือบ้างก็ช่วยกันจุนเจือไปท่านผู้ชมนะครับ ที่มีความเมตตาหรือปรารถนาจะ ร่วมกันทำบุญ ตรงนี้นะครับ ก็ขอความกรุณาจากทุกท่านนะครับเนาะเป็นชีวิตเป็นครอบครัวที่ ขัดสนอย่างมากนะครับพิการทั้งสองท่าน แล้วก็ยังมีลูกชาย ซึ่งก็กำลังเรียนอยู่นะครับ ไปสอบทหารสอบติดแต่ก็ ไม่มีเงินที่จะไปสอบสัมภาษณ์อะไรนะครับ ก็ฝากท่านผู้เมตตาดูแลตรงนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนการทำความดีโดย บริษัทพยงปิโตรเลียมจำกัด หน้าศูนย์รถบขส.พิษณุโลก ร้านวิโรจน์การแว่น ตรวจสายตาประกอบแว่นทั้งปีกและทรง สาขา1ตลาดโคกมะตูม โทร 055-303-282-3 สาขา 2 อำเภอวังทอง โทร 055-312-882 ร้านขนมเค้กอบน้ำผึ้งสูตรคุณยาย ตักลีลา รับประกันคุณภาพ โทร 086-448-2086
ขอเชิญลิ้มลองข้าวผัดปลาทู ข้าวผัดแกงเขียวหวาน ข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวไข่ห่อ อาหารตามสั่ง รับทำข้าวกล่อง กับร้านอาหารจานเดียวอยู่ ถนนพระองค์ขาว ติดโรงแรมเกียรติวิมล 081-533-1755
ช่วงสร้างพลังใจ
และในวันนี้ได้มีคณะผู้ที่ใจบุญใจกุศลจากโครงการร้อยดวงใจทำความดีถวายในหลวงนำโดยคุณเกตกนกศรีทิมรัตน์เจ้าของร้านขนมเค้กกล้วยหอมอบน้ำผึ้งสูตรคุณยายตั๊กลีลาซึ่งเป็นมารดาของคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดศิลปินนักร้องและนักแสดงพร้อมด้วยผู้จัดการนิวสลูบี้อาบอบนวด และผู้จัดการร้านเกียงไกรการเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ รวมถึงสมาชิกมิตรรักแฟนเพลงจากคลื่นวิทยุ VIP Media 97.75 เมกะเฮิรตซ์สมาชิกจากชมรมสื่อมวลชนสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกสมาชิกจากชมรมจิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดพิษณุโลก ผู้สื่อข่าวพิเศษหนังสือพิมพ์เสียงมหาชน และทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต ได้นำถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้งพร้อมด้วยเงินสงเคราะห์ครอบครัวจำนวน 3,000 บาทมามอบให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวโรกาสทรงมีพระชนมพรรษา 80 พรรษาอีกด้วย
พวกเราทุกๆคนก็ได้มีโอกาสมาสร้างความดีกันนะคะ เพื่อถวายแด่สมเด็จแม่ของเรานะคะ ก็วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ดิฉันกับเพื่อนได้มีโอกาสได้มาดูแลผู้ยากไร้ แล้วก็อย่างที่เราเคยพูดไว้ว่าเราจะทำแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่มีจิตเมตตานะคะ มาแบ่งปันก็เชิญนะคะ ติดต่อได้ทางรายการมุมชีวิตกับคุณสุวิทย์นะคะ วันนี้เรามีความสุขมาก ก็มากับเพื่อน คุณตู่ค่ะ เจ้าของสลูบี้อาบอบนวดค่ะ คุณตู่มีอะไรจะพูดสักหน่อยไหมคะ เชิญค่ะสักหน่อยนะ
ก็อยากจะเชิญชวนชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะมาช่วยกัน
ช่วยกันนะครับมาแบ่งปัน
ค่ะ
น้ำใจเล็กๆน้อยๆหรือมากๆก็ได้นะครับมาช่วยผู้ยากไร้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็เราจะมีความสุขมีความอิ่มเอมใจ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทางรายการขอขอบคุณนายรังสรรค์อ่วมแจ้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลพายชุมพลที่ได้ไปพบเห็นคนที่ยากจนคนพิการผู้ด้อยโอกาสทางสังคมและได้แจ้งผ่านมาทางรายการมุมชีวิต เพื่อเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ถึงผู้ที่ใจบุญใจกุศลและหน่วยงานต่างๆเข้ามาให้การช่วยเหลือครอบครัวของคุณป้ากุหลาบในครั้งนี้ ทางรายการก็ขอเป็นแรงใจให้ครอบครัวของคุณป้ากุหลาบมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับชีวิต เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีต่อไป หากคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้าน พบเห็นคนที่ยากจน คนพิการ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม เพื่อให้บุคคลเหล่านี้ได้มีชีวิตที่ดีอยู่ในสังคมได้ต่อไป กรุณาแจ้งขอความช่วยเหลือมาได้ที่รายการมุมชีวิต หรือหน่วยงานและองค์กรใดที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมกิจกรรมกับทางโครงการ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานของท่าน กรุณาแจ้งความประสงค์มาได้ที่รายการมุมชีวิต ตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายรายการ และนี่คืออีกหนึ่งครอบครัวที่ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต ได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงบริษัทห้างร้านต่างๆในจังหวัดพิษณุโลก ทำความดีถวายแด่องค์ราชันและองค์ราชินีของเรา
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลัง ยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลากลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล คุณค่าเขามีเพียงเงาใครไม่เห็น แอบซ่อนเร้นไม่ได้เป็น ตามกระแส คนดีๆอยากให้มีคน take care กลัวท้อแท้กำลังใจ ให้เขาเอ่ย มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลาคืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล